นี่คือต้นแดงชาลีค่ะ ต้นแดงชาลีเป็นต้นไม้ที่ปลูกคลุมดินนะคะ ใบของเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ต้นแดงชาลีนะคะจะเป็นพืชที่ชอบอยู่แดดจัดตลอดทั้งวันค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาโดนร่มหรือว่าอยู่ในร่มอะค่ะ สีของใบเขาจะออกเป็นแดงเป็นสีแดงคล้ำๆออกไปโทนสีดำนะคะ ต้นแดงชาลีเวลาที่ใบเขากระทบแสงแดดอะค่ะ ใบเขาจะออกสีแดงอมชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของต้นแดงชาลีที่ถ่ายระหว่างที่โดนแดดนะคะ ก็ท่านใดที่ต้องการเป็นต้นไม้ที่คลุมดินแล้วก็ดูแลง่าย เน้นสีสันในสวนให้สดใส ต้นแดงชาลีก็เป็นอีกหนึ่งต้นค่ะที่นาแนะนำให้ไปปลูกประดับในสวนของเรานะคะ เดี๋ยวน่าจะมีตัวอย่างที่เราสามารถเอาไปเปลี่ยนปรับใช้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการปลูกต้นไม้คลุมดินที่มีสีแดงอะนะคะ อันนี้คือภาพที่เอามาลงนี่คือไม่ใช่ต้นแดงชาลีนะคะ แต่เป็นต้นไม้ที่มีใบสีแดง ซึ่งเราสามารถเอาต้นแดงชาลีอะค่ะไปเปลี่ยนไปปลูกได้นะคะ อันนี้จะเป็นภาพจาก Pinterest นะคะที่เอา นำไปเอาภาพแล้วก็มาเป็นตัวอย่างไกด์ไลน์ในการปลูกต้นแดงชาลีให้ชมกันค่ะว่าสามารถปลูกได้หลายแบบเลย ต้นแดงชาลีเขาจะตัดแต่งง่ายดูแลง่ายเก็บกวาดง่ายนะคะ การดูแลบำรุงรักษาก็รดน้ำวันละหนึ่งเอ่อรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่ปุ๋ยก็สองเดือนครั้งค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีเวลาเขาสูงมากเกินไปหรือเขาฟูมากเกินไป เราก็แค่ตัดแต่งเขาแล้วปล่อยให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ ก็ได้เหมือนกันค่ะ สีเขาก็จะสดแล้วก็แดงแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจไปหามาปลูกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ